สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับพบพ้อกันเป็นประจำครับคุยข่าวรายมือครับมื้อนี้มาผู้เดียวครับโคโลเคเลนี่ละเนื่องจากว่าหนุ่มหน้ามนต์คนรูปหล่อติดภารกิจสำคัญครับผมกับมาสาจักหน่อยเนื่องจากวังกี้ครับเกิดเหตุไฟไหม้ครับผมก็เลยแล่นไปทายไฟไหม้แล้วจังแล่นกลับมาเพื่อให้พี่น้องได้เห็นภาพสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างทันท่วงทีนะครับมาถึงปุ๊บก็เอาไว้พี่น้องเบิ่งเลยนะครับในคุยข่าวรายมือมื้อนี้ละนะครับอ่ะแล้วก็มีเรื่องเล่าเพิ่มเติมนิดหน่อยนะฮะเป็นเรื่องหยังก็เดี๋ยวก็เบิ่งเวลาจักหน่อยนะครับเอาหลายกับสีหย่อเวลาพี่น้องหลายโพดนะครับมื้อนี้เอานิดๆหน่อยๆก็พอแล้วแต่ว่าเป็นเรื่องสำคัญเรื่องใหญ่ครับที่เกิดขึ้นบางใดนี่ครับบางกี้นี่ครับก่อนที่ผมสิมาฮอดนี่ฮะการแล่นไปไทยก็แล่นกลับมาอย่างรวดเร็วเลยนะครับแล้วก็ภาพให้พี่น้องเบิ่งเลยครับเป็นเหตุไฟไหม้ครับไหม้อยู่ใจกลางเมืองบอระเบือเอาไปเบิ่งภาพเลยครับผมบ่อยากบอกหลายอยากเห็นภาพโดนๆนี่ฮะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยผมไปฮอดกันยางไทยเลยครับพอรถดับเพลิงหลายครับยางมาจากถนนบักซีแยกนะมองซีแยกกลางเมืองบอระบือนะครับลุยไปเลยคนเบิ่งบักหลายครับแยกกันเบิ่งอยู่หันละนี่ฮะ นี่ครับใหม่เหมือนเลยครับสองคู่หาเต็มเต็มฮะ เนี่ยฮะ เกี้ยงมินลินอ่าผมไปเพิ่นกัดฉีดน้ำอยู่ฉีดน้ำพันนี้แล้วเนี่ยน่ะนะฮะ คือน้ำอยู่ไออ่า ทางนอกกับฉีดเมื่อแล้วละบัดนี้ก็ไปฉีดทางในต่อนะครับสังเกตว่า เหลือแต่สีดำๆครับ ที่จริงบ้านเราบ่เป็นจังซี่เด้นะครับเป็นอาคารจบเจือนะครับอ่าเป็นโกดังเก็บสินค้าเห็นว่าจังสั่นนะครับเดี๋ยวสิบอกสู่ฟังเบิ่งเจ้าหน้าที่เพิ่นเฮ็ดงานก่อนนะครับแต่ว่าเขาไประงับเหตุใจเย็นๆนะฮะต้องต้องค่อยๆเข้าไปเพราะว่าจังไดก็ไอไอควบคุมเพลิงไว้ได้แล้วนะครับคือบ่ให้มันลามไปหม่องอื่นแหละนะครับทั้งหลังเราก็มีโกดังอีกนะนะเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งเดี๋ยวสิบอกสู่ฟังฮะค่อยๆไล่เลี่ยงไปกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่ครับเจ้าหน้าที่ก็ ซอยกันมาจากหลายหม่องครับว่าสิเป็นเทศบาลตำบลบอระบือเทศบาลเมืองมหาสารคามเทศบาลว่าปีปทุมนะครับเทศบาลอีหยังมู่แถวนั้นละอบตแถวนั้นละไกลเคียงครับมาบางสิบขั้นผุละรถครับรถดับเพลิงนะฮะใส่เวลากะโหพอสมควรอยู่เด้เพราะว่าเห็นไทยบ้านเราไฟมันลุกบึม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 คือเลยเป็นตาย่านขึ้นอย่างนี้นะฮะเนี่ยสังเกตครับโอ้เหลือแต่ต่อตะโกเนาะฮะ อ่าอาคารทั้งนานี่เป็นเสาปูนได้ครับ อ่าเสาเฮ็ดโดยปูนแต่ทางในเนี่ยหลังคานี่มองมองอ่าหลังคารู้สึกเป็นไม้อ่าเป็นคานไม้คานไม้แล้วก็ยกสูงจังหน่อยนะครับยกสูงเติบ อ่าทั้งหน้าเพิ่นก็ให้เป็นสังกะสีเป็นโกดังปิดไว้นะเข้าไปว่าใดต้องใส่ขวนจามเข้าไปนะฮะแล้วก็ใส่น้ำฉีดเข้าไป นะครับนี่ฮะเจ้าหน้าที่ก็ค่อยๆยอมไป อืม สาเหตุที่มันไหม้ง่ายเนี่ยเนื่องจากว่าหมองนี่นอกจากจะเป็นอาคารลักษณะนี้แล้วเพิ่นอ่าเป็นโกดังเก็บพวกเครื่องนอนนะฮะพวกบักนุ่นพวกหยังไงพวกไอ้ไอ้เครื่องนอนเครื่องนอนสปริงที่นอนสปริงพวกนุ่นพวกผ้าห่มพวกไอ้หมอนพวกหยังพวกนี้ฮะพอร้านเพิ่นขายเครื่องนอนแต่มองนี่มองนี่เป็นโกดังของเพิ่น นะครับนี่ฮะเดี๋ยวผมสิค่อยๆเบิ่งภาพไปเรื่อยๆนี่สังเกตฮะว่ามีพี่น้องไทยบ้านมาหุ่มเบิ่งบางหลายเลยครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนื่องจากว่าอยู่ใจกลางเมืองของอำเภอบอระบือจังหวัดมหาสารคามกลับเข้าไปในสี่แยกแรกเนี่ยไอ้สี่แยกนี่ไงแหละเข้าไปอีกสี่แยกหนึ่งกับสี่แยกแรกเลยกลางคักๆนะครับอ่ากลางเลยฮะกลางเมืองบอระบือเลยเนี่ยเอากำนันครับกำนันเพิ่นลูกบ้านเพิ่นแจ้งเพิ่นก็โทรแจ้งดับเพลิงอย่างรวดเร็วเลยนะครับเดี๋ยวกำนันเพิ่นสิพายางเข้าไปเบิ่งทั้งในด้านหลังนะครับคุยกับท่านปภ อ่าท่านปภจังหวัดมหาสารคามนะครับป้องกันกะไปฮอดอ่าแต่เร็วๆพุ่นละนะครับพอเกิดเหตุฮู้ปุ๊บเราก็แล่นไปเลยนะครับเห็นว่าท่านนายกเรากาชาท่านผู้ว่าไปเบิ่งแล้วนะครับแต่ผมกลับมาก่อนเฝ้าภาพไม่พี่น้องเบิ่งนะครับเหตุเกิดตอนไหนวะเต้เกือบเกือบเที่ยงฮะอ่าบ่ายโมงไอ้สิบเอ็ดโมงกว่านะฮะสิบเอ็ดโมงกว่านะครับผมได้แจ้งเหตุผมก็แล่นไปเลยแล่นไปฮอดเที่ยงครึ่งนี่แหละนะครับเสร็จแล้วก็ถ่ายภาพไม่พี่น้องเบิ่งเลยแล้วก็แล่นกลับมาเนี่ยฮะนี่ฮะนี่ฮะด้านหลังครับเขาทั้งด้านหลังเพราะด้านหน้าเขาบ่ได้ครับผมยันเหยียบหลายอันหลายอย่างเหลือเกินเพราะเจ้าหน้าที่เห็นงานอยู่เลยเขาทั้งหลังเพราะเขาได้จังหน่อยนี่ครับเขามาเบิ่งสิเห็นอ่าโกดังส่วนหนึ่งนะที่เก็บสินค้าส่วนหนึ่งนะครับอยู่หลังสุดเนี่ยบ่ใหม่นะครับมาบ่ฮอดใหม่ไปครึ่งหนึ่งนะครับครึ่งทั้งหน้าอ่าแสดงว่าเงาเติบอาคารเงาเติบข้างหน้าเนี่ยก็หลายเติบนะฮะนะครับเงาเติบเขามานี่เจ้าของเพิ่นเอเจ้าของร้านเสื้อแดงๆที่เราได้แผลน้ำครับเราได้แผลน้ำระหว่างเขาไปอ่านี่ฮะเขาไประงับไฟเขาพอเราก็หูข้าวลงแลนมาเลยฮะแลนมากก็ เข้าไปเลยแหละฮะรู้สึกว่าอ่าคิ้วเขาคิ้วเขาแตกนะผู้เสียแดงๆให้เจ้าของร้านนี่นี่กำนันเพิ่นกะ เดี๋ยวไปฟังเสียงกำนันเพิ่นจักหน่อยเนาะกำนันเล่าชื่อว่ากำนันอมรรัตน์ หรูปีชาเศรษฐ์นะครับก็เป็นกำนันของตำบลบรบือ อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามเนี่ยนะครับซึ่งเล่ากับว่าเหตุการณ์ให้ฟังครับว่าเป็นจังไหนเนี่ยครับเดี๋ยวไปฟังเสียงเล่าจังหน่อยครับ
เห็น
มันเขาจะเห็นมันช็อตอยู่หม่องไหนจังไหนครับ
ช็อตช็อตอยู่ด้านหน้าที่สามารถอ้อยเห็น
ครับ
ช็อตอยู่ด้านหน้าแล้วแล้วสายมันหย่อนลงมาหาที่นอน
ทั้ง ทั้งทั้งนอกหรือเปล่าครับช็อตหม่องทั้งนอกหม่องสายไฟทั้งนอกสิครับ
แมน จ้ามันมันช็อตอยู่สายข้างนอกนะแต่สายไฟมันตกเข้ามาในบ้านเรา
แล้ว อ๋อแล้วมันตกมาใส่บ้าน
ไอ้อ้อยเห็น ใช่ใช่ว่าไฟช็อต
อ๋อ คือเขาเขามีอย่างไรครับอยู่ในบ้านหม่องหม่องทั้งหน้านี่
ที่นอนค่ะเป็นที่นอนหมอนมุ้งเนาะที่เราไปขายตลาดใช่ไหมเสื้อผ้า
อ๋อเสื้อผ้าที่นอนหมอนมุ้งเครื่องเครื่อง
แมนที่เฮ้าไปขาย
อ๋อเขามีเครื่องคงเครื่องครัวป่ะ
บ่บ่มีเครื่องครัว
อ๋อเป็นที่นอนหมอนมุ้งหลายๆแม่ติดไฟยังไงตัวนี้
มีแต่จ้า แมนมีแต่แนวติดไฟ
เต็ม เต็มเต็มหน้าร้านเลยบอกครับ
จ้าของเขาเก็บของหลาย
อืมครับแสดงว่าเต็มพื้นที่เลยตัวทรัพย์สิน
ค่ะ
มีมีอย่างอื่นมาทรัพย์สินนี่ครับพวกทองพวกทอง
บอบอบอมีมีแต่พวกที่นอนที่นอนหมอนที่ยานนูนเขาเป็นขายตลาดสดอ่ะขายเครื่องทำบุญเป็นสังฆทาน
เนี่ย อ๋อ ขายเครื่อง อ๋อครับหลายอย่างอยู่
จ้า
ครับเออมันมันยังเหลืออีกอย่างนะครับของเขาเนี่ยที่เขามีมีมี
ตรงช่องนี้บ่เหลืออย่างใหม่หมดเลย
ใหม่เมื่อสองช่องเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เออสองกองเห็นว่ามีโกดังที่ที่รอดอยู่
นี่เด้นี่เด้โกดังรอดนี่กับของเพิ่นอันนี้ห้องนอน
เออ อ๋อของนอนเพิ่งเพิ่งจะ
นี่นี่กับโกดังเพิ่น
อ๋อครับแล้วเพิ่งเพิ่งนี่เป็นหมองอยู่ป่ะฮะเพิ่งเพิ่ง
นี่มองอยู่อยู่นี่นี่ห้อง
อยู่อยู่ทั้งลุมเนี่ยฮะ
แมนมีห้องเดียว
อ๋อเพิ่งเพิ่งไม่ได้ใส่ประโยชน์ป่ะฮะเพิ่งเพิ่งมีมีบอกหรือว่าสั้นเดียว
บ่มีบ่มีสะอันนี้มันขังเทิงบ่มันเป็นสันเดียว
มัน อ๋อเป็นสั้นเดียวนะครับเนาะอ๋อเป็นสั้นเดียวแล้วก็วางสินค้าเนาะวางสินค้าข้างหน้า
มันเป็นนั่น มันเป็นหลังคาสูงมันเป็นชั้นลอยไม่ไม่มีที่นอนคนนอนห้องนี้ห้องเดียวท่านปอ
ครับหลังคาสูง อ๋อครับบ่บ่มีคนอยู่บ่ครับตอนเกิดเหตุ
บ่มีค่ะเพิ่นไปขายของตลาดเมิด
อ๋อครับครับ
เอา ต้องตกใจจังไรมีไป
<laughs> นั่นแหละครับตอนเกิดเหตุนั้นบ่มีไผอยู่บ้านนะครับอ่าเดี๋ยวผมสิไล่เลี่ยงให้ฟังบัดนี่คือจังสี่ครับ ตอนเกิดเหตุเนี่ยมันช่วงกลางเว้นเนาะทางร้านของเจ้าของบ้านเนี่ยครับเราก็เปิดร้านขายพวกสินค้าเครื่องนอนนี่ครับอยู่ในตลาดเทศบาลตำบลบรบือนี่ครับ อ่าแล้วก็มองนี่ก็เป็นโกดังเก็บสินค้าของเราก็บ่ได้เปิดขายเนาะแล้วก็ปิดหน้าทางไว้บ่มีคนอยู่ฮะทางนั้นของลูกจ้างยังก็ไปอยู่พุ่นเมดนะครับปกติก็สิมีไอ้ลูกจ้างเพิ่นนอนเฝ้าอยู่ตอนคืนนะครับแต่ว่ากลางเว้นนี่เพิ่นสิเอาสินค้านะฮะบอนเปิดร้านอยู่พุ่นเราเปิดร้านอยู่พุ่นแล้วก็มองนี่ก็สิมันโกดังกัดไอ้เก็บสินค้านะครับนี่เจ้าหน้าที่กำลังฉีดน้ำบักคักนะฮะก็ ปรากฏว่าช่วงเกิดเหตุประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับอ่าเราขายสินค้าอยู่ในตลาดอ่าตลาดเทศบาลตำบลบรบืออำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับก็มีคนโทรไปบอกเล่านะครับก็ปรากฏว่าไทบ้านนี่เห็นว่ามีไฟขึ้นนะครับแต่ว่าท่านกำนันบอกว่ามันไฟสายมันขาดเนาะแล้วก็ย้อนใส่หลังคาอย่างนี้แหละแต่ว่าไทบ้านก็บอกอ่าคล้ายๆกันนี่ละแต่บอกว่ามีไฟขึ้นจากทางด้านของ อาคารนี่ฮะเป็นอาคารสองสองคู่หาติดกันนะครับเป็นสั้นเดียวก็จริงแต่ว่าเรายกสูงขึ้นมาเพื่อที่จะใส่สินค้าได้หลายๆนะครับแล้วก็ด้านหลัง อ่าด้านหลังเง่าออกไปอีกอาคารเราเง่าเติบด้านหลังก็จะเป็นห้องห้องบักใหญ่อีกห้องหนึ่งที่เก็บสินค้าอีกส่วนหนึ่งคือกันนะครับแต่ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ก็ควบคุมเพลิงได้บ่ให้ไปใหม่อีกห้องหนึ่งอยู่แต่ห้องนึงต้องปูนเขายากที่ดอกนะครับเนี่ยแต่อันนี้มันก็สิมีไม้มีเสื้อที่นอนมีมีหมอนมีมุ้งมีผ้าห่มมีอย่างหลายอย่างฮะแนวติดไฟง่ายทั้งนั้นนะครับก็เลยลุกไหม้อย่างรวดเร็วแหละครับพี่น้องเอ๋ยนะฮะพอไหม้ปุ๊บนี่ก็โอ้เจ้าหน้าที่มากก็บ่มาดับได้เลยครับเพราะว่าเข้าไปบ่ได้เด้ต้องมั่งต้องมั่งหน้าถังเข้าไป นะต้องมั่งหน้าถังเข้าไปยังสิสามารถไปดับไฟได้นะครับก็ใช้เวลาพอสมควรละหลังจากนั้นก็ฉีดฉีดเนี่ยก็คือต้องต้องควบคุมการการคือว่าการล่ามอ่าการล่ามของ ของไฟเนี่ยฮะก็ได้ฉีดใส่ด้านข้างนะอาคารว่ามีอาคารติดกันสองหลังคือกันตกใจที่กันนะฮะนะครับเพื่อที่จะป้องกันบ่ให้มันล่ามนะครับพอควบคุมได้ก็มั่งอันนี้เข้าไปแล้วก็ฉีดไปน้ำมั่งไปน้ำครับหลังจากนั้นก็แล่นเข้าไปอันเนี้ยจังค่อยเข้าไปควบคุมกับปรากฏว่ามดเกี่ยงมิลลินนะครับเท่าที่สอบถามเรานี่ก็บอกว่าอ่าทั้งเจ้าของฮะเจ้าของเราชื่อว่าจ่าสิบเอกสามารถมานีสิรินะครับเนี่ยสำหรับอาคารนี้อยู่บ้านเลขที่เก้าร้อยยี่สิบสามหมู่หนึ่งตำบลบรบืออำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม ทั้งเจ้าของเล่านะผู้ชายนะเราก็บอกว่า ตอนที่เกิดเหตุเราก็ไปอยู่เนาะก็คือไปขายของก็ได้ ไอ้คนแลนคนโทรไปบอกแล้วก็กระเป๋าแลนมากแลนมากก็เห็นไฟไหม้บักหลายแล้วล่ะเนาะครับนี่ฮะหลังจากไอ้ไอ้ควบคุมได้แล้วก็แลนแล้วก็เข้าไปเบิ่งละเข้าไปเบิ่งทรัพย์สินต่างๆก็บ่เหลือบ่ยั่งอะฮะในเบื้องต้นก็ยังขั้นได้ประเมินราคาดอกครับเพราะว่าบ่ต้องต้องตรวจสอบอย่างละเอียดอีกเทื่อนึงซะก่อนนะครับซ้ำซับสาเหตุเนี่ย ในเบื้องต้นก็สันนิษฐานเบื้องต้นว่าไฟฟ้าลัดวงจรไว้ซะก่อนนะครับอืมแต่อาคารก็น่าจะสร้างมาโดนแล้วล่ะนะครับซึ่งนี่ฮะเจ้าของเล่าเสียแดงๆนะฮะมีแผลน้ำอยู่หน้าผากนะอยู่หมองคิ้วเนี่ยถือนาทีถือตอนเล่าแลนไประงับแลนไปทางในอะล่ะเพราะเล่าแลนเข้าไปทางในน้ำนะครับ ก็ สำหรับสาเหตุเบื้องต้นครับเจ้าหน้าที่ก็สิได้ตรวจสอบอย่างละเอียดอีกเทื่อนึงนะครับ อ่าที่แน่ๆเลยก็คือวอดไปสองคู่หาเต็มๆนะครับมองที่เป็นสั้นเดียวแต่ว่าด้านหลังที่ลึกๆลงไปที่เป็นห้องเก็บสินค้าอีกส่วนหนึ่งก็ถือว่ายังรอดอยู่นะครับสินค้าทางในก็บ่ได้ใหม่นะครับที่ใหม่คือสินค้าที่อยู่ด้านหน้านะครับอยู่ภายใต้อยู่ในอาคารนี้นะครับอยู่อยู่ห้องที่เปิดเปิดเป็ดเป็นเป็นกว้างสองห้องเลยนะฮะแล้วก็วางสินค้าได้เต็มนะครับผมถามเบิ่งนี่วางไว้เต็มหมดเลยนะฮะซึ่งโดยเฉพาะที่นอนอ่าผ้าห่มหมอนอย่างนี้พวกเครื่องนอนต่างๆเห็นว่ามีเครื่องสังฆภัณฑ์นำนะครับส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่าเราเปิดร้านค้าขายนะก็ต้องมีโกดังสินค้ามีอย่างเก็บไว้หลายๆอย่างนะครับเหมือนเลยฮะสรุปแล้วก็เหมือนนะฮะที่กองเอเล่ไปบางนี่ฮะมูลค่าก็ต้องมาประเมินกันก่อนเพราะว่าที่นอนอย่างนี้มันก็แพงอยู่เด้ฮะ ไปซื้อนี่ก็หลายเติบอยู่เด้สี่ห้าพันอยู่เด้ฮะอ่าแต่ละแต่ละอันแต่ละอันเนี่ยฮะกองเทิร์นขึ้นไปบักหลายเนาะแล้วก็มีผ้าห่มอย่างอีกนี่ก็ราคาก็หลายเติบนะฮะก็บ่บ่แน่ใจว่ามีทรัพย์สินอื่นๆอีกบ่นะฮะทางกำนันเพิ่นก็ว่าไอ้หลักๆก็เป็นพวกมื้อนี้ล่ะสินค้าไอ้สินค้าที่เก็บไว้ถ้าขายนี่ล่ะแต่ว่าก็ ก็ยังยังบ่ชัดเจนนะฮะว่าจังใดเนาะครับก็จังใดก็ตามฮะจะได้ทำการตรวจสอบอีกทีนึงทางด้านของหน่วยงานของรัฐนะครับด้านของปภด้านของหยังก็ไปละละนะครับท่านของเห็นว่าท่านนายกเหล่ากาชาดนะฮะแล้วก็ไปฮอดแล้วนะฮะแต่ว่าผมกลับมาก่อนนะฮะแล้วก็ไปฮอดแล้วแล้วก็ไปเบื้องเบื้องต้นไปดูและไอ้พยายามช่วยเหลือเยียวยาในเบื้องต้นล่ะครับส่วนรูปแบบของการช่วยเหลือตามกรอบของราชการนี่ก็ว่ากันไปนะครับก็สิได้จัด เอาความช่วยเหลือมาลงหลักนะครับก็สิได้มาตรวจสอบแต่ทีนี้เนี่ยก็ต้องเบิ่งก่อนครับให้เจ้าหน้าที่ได้มาเบิ่งว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นจังไหนแน่นะครับแล้วก็ที่สำคัญครับว่าสาเหตุจริงๆเนี่ยมันเกิดจากอีหยังกันแน่นะฮะแต่ว่าเท่าที่ถามไทบ้านถามผู้ใดอยู่แถวนี้เขาก็ว่าไฟฟ้าลัดวงจรนะครับออกมาแนวนั้นนะฮะ ซึ่งทรัพย์สินอย่างที่บอกครับก็มีพวกเครื่องนอนพวกอย่างนี้ละฮะได้รับความเสียหาย โอ้ถือว่าเป็นเหตุไฟไหม้กลางกลางเมืองว่าปีเอ่อกลางเมืองเอ่อบรบือนะครับที่ใหญ่เลยล่ะเนื่องจากว่าโอ้เดี๋ยวนี้ไฟไหม้แถวตลาดนี่ดูเนาะเทื่อก่อนกับไหม้อยู่เชียงยืนหมดตลาดนะครับอันนี้ก็มาบรบืออีกบักหลายโอ้ แล้วก็บ้านข้างๆครับก็ได้รับความเสียหายมีพวกหลังคาพวกฟ้าแอมพวกหยังมู่นี่ฮะอ่าด้านข้างได้รับความเสียหายบางส่วนนะฮะก็บ่บ่บ่ถึงกับไหม้ทรัพย์สินภายในบ้านหมายถึงว่าข้างๆอีกสองหลังอยู่ติดกันก็ได้รับความเสียหายคือกันอันนี้เจ้าหน้าที่เพิ่นก็สิไปตรวจสอบคือกันนะครับเพื่อให้ความช่วยเหลือตามกรอบที่รัฐบาลตามกรอบที่กฎหมายได้ตั้งในการให้ความช่วยเหลือไว้นะครับโอ้ถือว่าบ่ธรรมดาครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสร้างความตกใจให้กับพี่น้องพอสมควรเป็นอุทาหรณ์ครับพี่น้องนี่ฮะเรื่องของฟืนเรื่องของไฟนี่ครับ อันตรายเลยฮะต้องเบิ่งดีๆครับเบิ่งดีๆซอยกันเบิ่งซอยกันแย่งนะครับหากเกิดเหตุเห็นก็เป็นจังซี่ล่ะเพราะเกิดเหตุขึ้นก็มีแต่ความสูญเสียนะครับนี่เหตุเกิดสดๆร้อนๆเลยฮะเกิดวังใดเนี่ยฮะวังบกี่นาทีเนี่ยครับก่อนที่ผมแลนกลับมาตอนนี้ก็ยังทันได้แล้วดอกผมว่านะครับเจ้าหน้าที่น่าจะยังอยู่หลายอยู่นะครับกับเป้าไม่พี่น้องในเบื้องก่อนเลยครับเดี๋ยวไปฟังเสียงแม่ค้าที่ขายของอยู่ฟังตรงกันข้ามจังหน่อยนะครับบุญนี่เห็นเหตุการณ์เลยครับเห็นแบบตั้งแต่เริ่มเลยครับว่าเกิดอีหยังขึ้นครับ เป็นเป็นยังไงเป็นยังไง
โอ้คุณแล้วก็ยืนอยู่นี่มันก็ไฟลุกขึ้นบึ้มบึ้มเลยล่ะไฟลุกขึ้นเลย
มันลุกจากอีหยัง
ไฟฟ้าลัดวงจรมันไม่มีคนอยู่ในบ้าน
อ๋อสายไฟมันหยอดใจบ่ที่ไหน
บ่รู้แต่ว่ามันย่องไหนมันเห็นแต่ไฟลุกขึ้นเลยแล้วมันไม่มีคนอยู่เอาก็สัมผัสรู้จริงเนี่ย
เออครับเป็นเป็นไงตกใจบ่ตกใจบ่ตกใจบ่
เอา ผมมาตกใจจ้าชินละจ้า
ไอ้อาไฟใหม่ชิ้นเลยเตี่ย
จ้า
มันมันมันใหม่วึกขึ้นโดนบ่
โดนมาค่ะจะมาคนสิมาไฟใหม่เจ้าของบ้านสิมาเปิดไฟลุกหลายแล้ว
อืม ลูกหลายแล้วอืมกับเพื่อนเพื่อนเปิดเป็นร้านขาย
คนเป็นโกดังเก็บของ
อ๋อร้านเก็บของ
เป็นโกดังเก็บของคนขายที่ตลาด
อ๋อ
ที่มันเก็บไปสภามาอย่างคนที่ซื้อ
อ๋อครับครับครับเห็นกับตาเลยวะเตี้ย
เห็นกับตาเลยมันอยู่นี่มันเดี๋ยวคนไปมัน
เห็นเห็นเห็นเลยเฮ็ดจังไดเห็นเลยเฮ็ดจังได
คุณมันก็ตกใจตัวกับปิดแก๊สเป็นยังแรงเลยเหรอ
เอาบ่คือบ่ไปเอิ้นคนมาซอย
ตามมา เอาก็ตำรวจเขามาแล้วเอิญอยู่ เอิญแล้วก็เลยเอิญยาก
อ๋อ ครับครับอ๋อขอบคุณครับ
จ้า ช่องไหนจ้าเนี่ยช่องไหน
ต้องสกายไล่ครับ
โอ้สกายไลน์ใช่ไหม
ครับ